ยืนยันการเปิดตัวเรือธง Xiaomi 15 Ultra 2025 ก่อนหน้านี้ Xiaomi ได้เปิดตัวเรือธงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในงาน Mobile World Congress 2024 ที่เมืองบาร์เซโลนา ล่าสุดประธาน Xiaomi กรุ๊ปได้ยืนยันว่าจะเปิดสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปี 2025 นี้อย่าง Xiaomi 15 Ultra และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน หลังวันตรุษจีนปี 2525 ระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2525 ทั้งนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับสเปคของ Xiaomi 15 Ultra จอ OLED ความละเอียด 2K Refresh Rate 120 Hz ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Elite ความเร็วสูงสุด 4.32 GHz กล้องหลังใช้เซ็นเซอร์ Sony Lytia LYT 900 ขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้ว กล้องเทเลโฟโต้ 50 ล้านพิกเซล บวกกล้องเทเลโฟโต้แบบ Periscope ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล ซูมด้วย AI สูงสุด 100 เท่า แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว 90 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์แบไต๋นะครับ